สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นตั้งใดก็เขาข้าเขาแน่เด้อทั้งบนทั้งล่างวันนี่สักดินสักงออยู่แม่คู่สองมือทำงันดีใจแฮ้งไหมอันเชื่อกันห้าแปดแล้วก็กรดีใจยูจะไปเฮ้งปัไหาเพราะว่านี่เครื่องหนึ่งเนาะครับโอ้โหห้าแปดใจเครื่องจะใจเครื่องกระดีใจยูดอกก็ว่าโออันตามคูบอกยูว่าแปด แปดมันสิยวนข้างหลังเนาะครับจกวันนี้ที่กั้ววางกันเนี่าแปดอยู่แต่ว่ามันหันได้เครื่องก็เลยเลขป่ะทันได้ออกดอกทางบนก็เลยใบายปูีมาปูลูกขอตัวเดียวสิบเก้าตัวเดียวโอ้ยอี่อยอีแม่พ่อออกสิบเก้าแม่กูเต็นกับดอดเลยใส่โซ่ราคาในผมเบิ้งกันนะโซ่ราคาในผมะ มันมันเนี่ยแหละสิเก้าวันอ่ะไหนเดี๋ยวเดียวผมเบิ่งขนอดแ่สิบเก้าเด้อเอ้าแม่อยู่ตัวนั้นอ่ะเออเอฟซีผู้ใดว่าของแม่คู่บะมี่สิบเก้ากับมึงคักๆเด้อค่ะที่นี่กับยาผ้ากันเลื่อนพันให้มึงคักๆมึงให้มันจบคิบแลือสิได้ผู้ว่าตัวเลขของคนมีตัวใดแน่หลักการคนเบาว่าจังใดญแน่บางครั้งต้นคลิปอาจจะเบาย่างว่าให้โจ๊บไข่คิปมันกับสี อธิบายว่าเน้นนักตัวใดประมาณนี้มันสิบว่าใดขาดข่าวสารเนาะค่ะเพระาะว่าทีมงานอของแม่คู่กันไลยคนอยู่เนาะค่ะหล่เอ่อหลายไล่กองเนาะคะะ่ะจะให้เบื่อนๆหลังเนาะค่ะมึงมึงมึงเก็บให้ดีเนาะคะ่ะเอ่อแม่คู่แก่นข้าวเนี่ยเด้อค่ะว่าเห็นเห็น,นเน,นะคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เนาะค่ะว่าเอ่อถ้ากันเฮ็ดเมฆขึ้นมา เป็นเรื่องจริงเด้ค่ะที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 มงานไปเหตุม่ไทยท่านตะละมองมีแจะเรื่อง,องจริงว่ามีการเมฆถ้าเมฆทางเท็ดเทียนก็นได้ค่ะรอบจำเป็นต้องไปหาไทายท่านม,มองหันมองนี้เลยเนาะค่ะเบื้องนำมัน่นอันนี้แม่คูก่กับกับแม่ทีมงานมีสีข้ากันไปเนาะค่ะไปโดยเฉพาะเลขพญานาคด้ค่ะเพราะติดสถานการ์ไวยโหลดเนาะค่ะ เพราะว่าของเพิ่นอีกของแขแน่นอนเนาะค่ะช่างของปูดำก็คือกันเนาะคะ่ะสิบเก้านีคอมเมนต์ว่าเลขของแม่กูไม่มีสิบเก้าเป็นว่านี่นี่แหละคะ่ะสิบเก้าอันนี้ก็บหาแปดแปดสวยที่สุดเนาะคะ่ะแล้วเพิ่นก็บ,บอกว่าแปดยูข้างหลังเนาะคะ่ะถ้าเข้าจับจุดมองนี้ได้แปดยูข้างหลังนี่เข้าก็เอาไปเฮ็ดลักนวยเห็นไหมคะ่ะอ่าเลขลัก อันไม่ก็ได้แล้วค่ะเลรษักอันไม่งวดนาก็ได้แล้วแม่คู่ก็บอกแม่คู่ก็บอกอยู่แล้วว่าแปดอยู่หลักนวยครับตั้งแต่นอนนาะคือเพื่อนบอกว่ามันอยู่ข้างหลังถ้าถ้าเป็นมนุษย์ของเฮ้านี่ก็คือถ้าถ้าว่าอยู่ข้างหลังมันสิเป็นรักนวยกับผ้ากันจับเอาเด้อเป็นสี่เนาะค่ะกันแม่คู่ก็บอกแล้วว่าเพื่อนก็บอกว่าแปดกับสองมันบอกมาน้ำกันเนาะค่ะแม่คู่กับปลาสื่อเด้แปดสองตัวแม่คู่ปลาสื่อเลย แม่คู่จะม่สื่อจังสี่ค่ะหาแปดอันแปดหกจังสี่ 8, 6, แม่ค่ะแล้วก็บหาหกจังสี่แม่หกสองแม่คู่สื่ออยแต่ว่า 8, 2, แปดสองนี่แม่คู่ประสื้อแม่คู่กระเบาลงคลิปพร้อมเนี่ยค่ะม<โ>าอันนี้มันมามา่วมาอยูนหนี่ให้วิ่เอาแม่คู่บอกให้จับคู่เอาเนาะค่ะให้จับคู่เอาตัวนี้มันเป็นตัวเลขวิ่งเขาบ่ต้องมาจับคู่ก็ได้ตัวนี้มันเป็นเลขหน่งค่ะถาจับเรื่องอันนี้อันนี้อันนี้มันสี่ร้ยคู่แม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเนาะคะ่ะอ่อกระเขาเนาะคะเลขวิ่งของเพื่อนนั่งแตมีตั้งะะแต่เครื่องหาเนาะค่ะอ่าจัตเจือสีตัดกีกับบอมาเนาะ,ค,ะค่ะครับค่ะค่ะผู้ใด้ว่าของแม่คู่ก็มีสิบเก้ากับมึงเอาดี่ดีเด้อค่ะว่ามันมีบ้างมีทั้งสิบเก้าตั้งห้าแปดค่ะห้าแปดหนี้เนาะคะ่ะห้าแปดของแม่คู่กับวันนี้ของคู่ดำเนาะคะ่ะพระทันกา เมตตาให้ <rium> <asure it. S 1> ลูกซี้ลูกหาเนาะค่ะแต่ชื่อทั้งทางล่างทางบนเนาะค่ะแล้วเพื่อนก็ขีดเส้นใต้คืบตัวเน้่เนาะค่ะบะเมนข้าก็มาขีดเด้ค่ะขีดแต่มือห้เลยห้มือแรกก็ขีดปั๊บหลุดและเลขตัวนี้เนาะค่ะเลขตัวนี้ได้มากจังไไดเนาะค่ะคือข้าวบ่ได้เมีตัวเลขขึ้นมาได้ค่ะน <sh> ี่ค่ะอ๋อตัวเลขที่แต่ละตัวที่ได้ขึ้นมาจะเป็นเลขคันทั้งนั้นเป็นเลขธนบเนาะค่ะเพื่อนสิเขียนให้มามมหาแถว เลขลักเป็นจังไดกังสีแล้วเพิ่นก็บ,บอกว่าให้ระวั่งเลขโผล่ก็เลขเก้าเดี๋ยวปูสีมาบอกที่หลังเนาะคะ่ะคือคนห้เลขสี่ตัวมาแล้วเนาะคะ่ะเมื่อสุดท้ายเพิ่นกับมหาห้นี่แหละคะ่มะมาห้สิบแปดเอ้ยมหาห้สิบเก้าเนาะคะ่มะมาห้สิบเก้ากับสามแปดเนาะคะ่ะอันนี้คือเลขสองตัวสุดท้ายเพิ่นเนาะคะ่ะเมื่อทีฮ่องกงไทยท่ามยูปูสุยกเเ็ได้เบากันเนาะค่ะได้เบากันว่าเออ อย่าลืมอย่าผ่าเนาะเล็กซิบเก่านีูครับแม่แม่แม่มันซิบ <STE PS> เก er ่ masa, านี่คือมันตรงกันเนา er, ะค่ะบัวทีมงานเจฟันถึงฟูกระสามคนกระใจบุญิ่นฝันเนาะค่ะิ่นฟันอันเดียวกันเลยก็คือเห็นกลุ่มเนาะค่ะแล้วที่นี่ก็มาเขากับเลยกพญานาคอีกแล้วก็มาเขาก็ปูดำาอีกเนาะค่ะแม่ปูกับอัดนัดนัดเต็มเลย่ค ค่ะเด็กพยัญชนะคนกับเก่าหนึ่งหนึ่งเก่าเนาะค่ะกับเข่าเต็มเต็มได้ของคนกับมาเข่ากับเสียมซี่ผู้บุญผู้บุญอี่นี่ไปคู่กับไปขอผู้บุญเนาะค่ะไ่คู่กับไปเสียงเสียมซี่ก็ได้สิบเจ็ดกับสิบเก่าเนาะค่ะโอ้มปคู่ยังเสียดายอยู่ได้ยี่สิบแปดรัตตารีน่ะเนี่ยยี่สิบแปดได้ยเอามาน้่งเนาะบด้เอามาโซ่ค่ะกับตั้งยี่สิบแปเสียดายอยู่เนาะค่ะที่นี่ ข้าวมะมึงเนาะค่ะมะมึงบางหัวดี่คู่สิตัดยี่ยังไห่เนาะค่ะต่อเนาะก็ไปนี่สิเป็นแนวทางของหัวเป็นที่สองนี่ครับแม่นค่ะคู่ว่าท่านอีกเขียนนั่นขี่เนาะค่ะเขียนเลยก็ได้เขียนเอาเอาปกรณเขียนเลยเนาะเจ้ามูจักเกอร์หัวได้ไหมเขียนเลยเขียนเลยเขียนนั้งทึ่งเขียนยนน๊ะ

เขียนทั้งใตก็ได้เพราะว่าเวลาส่งเพื่อนกับสิเขียเพื่อนกับสิเขียนของเพื่อนอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วเขียนมองกลางๆมากกันก็ได้เพื่อให้เข้าใจตรงกันจช่ไหมตรงกันเนาะว่ามันเป็นงวดใดและตัวตัดเพื่อนสิยูอีกคือเกาบอลเนาะค่ะนี่เด้อค่ะ อันนี้คืองวดวันที่สองพฤษภาแล้วค่ะสองบอมีเด้อค่ะบอมแอนซีเด้อค่ะแต่แม่แมคู่จะถามอีกเนาะค่ะจะให้ลูกซิฟทามอีกว่าเองวดนี้ยังมีซีบอแต่ทีลูกคือสองเอาลอยน้ำแล้วเด้อค่ะสองเอาไปลอยน้ำแล้วนะคะแ้วที่นี่สวยที่สุดคือศูนย์เนาะค่ะสวยที่สุดคือศูนย์รองคือสามเนาะคะ่ะ สวยที่สุดอวดนี่คือศูนย์เนาะคะ่ะเลขที่บ่เปลี่ยนไปใส่เลยก็คือหากับแปดเนาะค่ะหากับแปดศูนย์ศูนย์กับสามฟังนี่ดีเด้อค่ะศูนย์กับสามจะอยู่ข้างหน้าอุณอยู่ยข้างหลังไงเด้อค่ะศูนย์กับสามอิณู่ข้า้งหนาเด้อคนบอกเนาะคะ่ะถ้ามีอยังเปลี่ยนแปลงเนาะคะ่ะสําหรับเลขลักเดี๋ยวแม่พูดสิบอกเนาะคะ่ะ ผู่จะบอกว่าเพิ่นจะเบาจังไดเพิ่นสิบอกจังไดเพราะว่า,างวดงวดเมื่อกี้นี่ก็บอผ่าสำรับเลขอยู่ข,าข้างหน้าข้างหลังงวดก้อนก็บอผ่าเด้ค่ะงวดก้อนถึงจะบอเขาแต่ว่าเลขหลักของเพิ่นเนี่ยที่เพิ่นบอกว่าอยู่หน้าอยู่หลังนะบอผ่าเด้ค่ะหมายถึงหลักหน่วยหลักสิบ,บไม่พลาดเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่คือกันแปดครับอยู่ข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นหลักสิบเพราะว่าม็นหลักร้อยนะครับเนาะเมียนค่ะ เป็นเป็นลักซิฟเนาะค่ะส่วนมากสิเป็นลักซิฟก,ก,กับลักหน่วยเนะาะงวดทีแ่แล้วเพื่อนบอกว่า8กับ2อยู่ข้างหลังจังสี่เนาะค่ะก็คือ8มันก็อยู่ด้านหลังเนาะค่ะมันออกหาแเนาะแต่ว่าอันนี้ศูนย์กับ3ฟังเน้ะค่ะศูนย์กับ3อยู่ทั้งหนาเนาะค่ะอยู่ทั้งหนาเด้ออันนี้เอ่าขาดตีความหมายก็จะเป็นลักซิฟเด้อค่ะค่ะสำรับอ๋อเหล็กลักของปูดำเนาะ อ,อีกประมาณมือสองมื่นนี่แหละค่ะเขาจะส่งเอาเลขซีตัวเนาะค่ะแม่กู้ซีตัวขี้กอดพ่อกันเนาะแม่นค่ะเป็นซีตัวค,คือคือคือแบบนี้แม่ค่ะอ่าเน,นี่ยซีตัวขีก้กอดพ่ออันนี้คือเลขซีตัวอันนี้จะเอิ้นเลขซีตัวของปูดำเนาะคะ่ะเอ่องวดนหนึ่งเขาจุส่งสองเทือเนาะคะ่ะก็คือส่งเอาตัวนี้แล้วก็ส่งเอาตัวนี้เนาะคะ่ะส่วนตัวนี้เพิ่นจะมาบอกในนิมิตเลยเนาะคะ่ะคือเลขออกปุ๊บ แม่คูสามารถเห็นแหละเพิ่นก็นจะบอกตัวใดอยู่ทั้งหน้าหรืออยู่ทั้งหลังอันนี้ก็เป็นความเสื่อส่วนส่วนตัวของแม่คูเนาะคะ่ะคือเคารพนับถือเพิ่นเนาะคะ่ะแล้วก็ที่ที่ไปครอบคู่มากมค <น S 1> ่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนเนาะคะ่ะไม,ไม่ไม่โซนค,ค่ะอันนี้คือคือเลขที่ตัวเนาะคะ่ะหววต่อไปสิเอาเลขที่ตัวตรงจังสี่หละมห้เนาะคะ่ะอ,อันนี้ก็คืองวด เลขตัวเดียวของเพื่อนคือสองครับดับดับสองเนาะเลขสองเด้อค่ะเลขดับคือเลขสองเอาไปร้อยน้ำเพื่อนมาครับเลขสองเนาะค่ะส่วนเลขซีไม่พูดถามก่อนเด้อค่ะเพราะว่าเออ่มันต้องมีคนสอบถามให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่พูดถามแม่พูดเองมาได้เนาะค่ะเออเขาเขาส่งเองแล้วก็ถามเองมาได้ค่ะค่ะแต่เรื่องสิ่งไหนคนถามมาค่ะเฮาสิเลซีสามารถเลีนได้บอตะวันประหยัดไปอีนเดียได้ค่ะ ประหยัดลงได้เยอะละกันหลายๆสำนักยึดติดของผู้ดำกมี่ได้ค่ะยึดติดอะไรที่ะค่ะคือท่านเจ้าว่าถ้าผู้ดำตัดอีหยังส่วนมากสีบอมาสมมติว่าท่านเจ้าคำนวณได้จะเป็นซีเก้าจังสี่เนาะค่ะหรือซีเจ็ดซีหกซีหาสิ่ท่านเจ้าสีตัดถินท่านเจ้าตัดถิมนละวท่านเจ้าสีเอาตัวอื่นที่เป็นตัวเด่นน่ะมะาให้มาให้เอฟซีจังสี่มันก็ประหยัดลงไปอีกเนาะค่ะจังแม่คู่เนี่ยจังแม่คู่ที่ผู้ใดสิเป็นเอฟซีหรือว่าติดตาม เนาะค่ะติดตามทั้งช่องหรือว่าติดตามท่านทีมงานอยู่น,นี่ก็จะบอกว่าซีไม่มาบอต้องซีซีบอต้องจับเลยเนาะค่ะพอแมนมาเข้าจะมาเวาตอนเล็กออกแล้วคือไทยท่านกับ่อมแมนไทยท่านเพื่อครั้งเดียวจบกับ่อมแมนเนาะค่ะเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกสัมผัสแล้วสัมผัสอีกเนาะค่ะให้ช่องนั่นช่องนี้อยู่ ยาวาเดอค่ะยาวาว่าอันนี้บ่มี่อันนั้นบอมีม่มึงมให้ดีมึงให้จบเนาะค่ะไอ<ม>ที่เข้า,เาบอกแนวทางไปนําเสนอแนวทางเข้ากับอยากไหนเอฟซี MC ทุกทุกทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะได้โชคได้ลาบเนาะค่ะ<ม>จังจังหวดน,นี่แม่คู่ดีใจด้วยค่ะเพราะว่าหลายๆคนกลับมาหาพ่อแม่เนาะค่ะมาลดดําดําหัวพ่อแม่มาหาหลูกหาเต่าเนาะค่ะกลับมางื่นกระแหงหาอยากเนาะ พอมาหอดบ้านเนาะค่ะท่านเจาได้โชคได้หลากได้มีเงินกับไปอีกแล้วมีเงิ่อนให้พอแม่อ,อยู่กินกับลูกกับหลานอีกแม่คู่ดีใจเลยค่ะนี่แหละก็คือแนวทางดีๆสำหรับทีมงานสำหรับแม่คู่ไดมอบให้กับเอฟซีเนาะค่ะแต่ว่าแม่คู่ขอร้องอย่างหนึ่งเนาะคะ่ะคอมเมนต์สุภาพเนาะค่ะกับมึงคลิปเห็นมันจบ เนาะคะ่ะมึงอย่ามึงอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะดูให้จบคลิปเนาะค่ะคุณจะได้อ่ะช็อตลิดดีเด็ดเด็ดเนาะค่ะข้าวสารจะได้ปลอดภัเนาะค่ะค่ะคครับ่ะเอาสำหรับอ่าเนื้อโซเลขจะได้มากสำนีกว่านมันบ๊อกกี้เนี่ยค่ะอ่าเดี๋ยวจะแบบนี่ยังกระสีความเป็นไหวกระสีตามอีกเยอะนึงอ่าสำหรับค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากคุณครับผมขอบคุณ